สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและช่อง
เดินทางสไตล์ออมแอมและช่องเดินป่านาเปะค่ะ
ก็น้องจะมี2ช่องนะครับผมฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมชวนน้องอ่อมมาทุกคนนะชวนน้องอ่อมมาเดินป่าด้วยกันช่วงหน้าฝนแบบนี้เป็นป่าที่ดิบชื้นแล้วก็ธรรมชาติในป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเสียงน้ำตกดังลั่นป่าเสียงนกร้องเสียงฝนที่ตกกระทบกับใบไม้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าธรรมชาติ 100% แน่นอนนะไม่เหมือนหน้าร้อนหน้าร้อนคือแบบเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็แบบแห้งแล้งนะแต่พอหน้าฝนเนี่ยมันทำให้ชุ่มชื้นไปหมดนะธรรมชาติรวมถึงหน้าเราทุกคนนะ <laughs> เปียกหมดทุกคน แล้ววันนี้แต่งตัวรัดกุมมา
เป็นตัวรัดกุม
กันฝนแล้วก็มีของกินน้ำขนมมากินที่น้ำตกกันวันนี้ทุกคนผมกับน้องออมเนี่ยจะพาพี่ๆทุกคนเนี่ยไปรับชมวิวบรรยากาศตรงน้ำตกนั่งกินขนมกันตั้งกล้องชิลๆที่สวยงามมาดูกันว่าทุกคนจะเห็นแล้วจะอยากมาเหมือนเราหรือเปล่าถ้ามา
ก็
ติดต่อมาหาเรานะเราจะพาพี่ๆเดินมาน้ำตกแห่งนี้
พาทัวร์ดีกว่า
ใช่ <coughs> ก็แต่ถ้า
ช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนาะก็อาจจะอันตรายนิดนึงแต่ว่า
หน้าฝนอันตรายนะไม่ อันตรายลื่น
ถ้าใครอยากลุยๆก็ได้นะมาได้
ใช่แบบ adventure อย่างเงี้ยโอเคพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผมให้เราเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็จะพาพี่ๆได้เห็นภาพธรรมชาติที่สวยงามวันนี้แน่นอนนะน้ำตกที่สวยงามนะ เราจะนั่งแช่ขาแช่เท้าตรงทำน้ำตก แต่ว่าต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยไปมาแล้วนะน้ำตกนี้เคยไปมาไปเจอคนป่าด้วยน้องอ๋อมจะโชคดีเจอคนป่าหรือเปล่าไปดูกันทุกคนนะก็ไม่เป็นไรเขาผูกมิตรกับเราได้ดีนะ
เราก็มีของนี่เสบียง
พร้อมไหม ของกินอะไรต่างๆพร้อมแล้ว
ถ้าสมมติว่าเจอคนป่าเราก็จะได้แบ่งให้เขากินด้วยนะคะทุกคนไปพร้อม
ใช่พร้อมไหม พร้อมนะทุกคนนะวันนี้ช่องเดินทางสลามแอมเดินป่าหน้าเป๊ะ
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
โอเคเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผมพร้อมแล้วเดินทางไปหาน้ำตกลึกลับกันไป
ไปเลย
โอเคทุกคนน้องอ่อมก็พอจะรู้ทางเหมือนกันนะน้องอ่อมเคยไปไหมเหรอ
เคย
หรือว่าลืมแล้ว
ไปจุดที่มีคนป่าอยู่แต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปข้างในนั้นอีกอ่ะที่ว่ามีที่พักเหรอหรือว่าไง
เป็นน้ำตก
มีที่พักไหม
ที่พักอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เดินนำหน้ากันเลยนะ
ไม่เป็นไรจำได้
นี่ก็น้องเดินป่าเริ่มเซียนนะต้องบอกเลยว่าเก่งขึ้นทุกวันทางซ้ายมือ
ไหนดีกว่า
เก่งขึ้นทุกวันนะเพราะว่าน้องเนี่ยใช้
หวยพริกและ <laughs>
เขาเรียกว่าอะไรสะสมความรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเดินป่าเรื่อยๆจนแบบเริ่มจำเส้นทางเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตในป่าได้ ง่ายขึ้นนะบอกเลยว่า
เริ่มเริ่ม
ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตในป่าเนี่ยถ้าคุณเข้าใจรู้จักเอาตัวรอดนะคุณจะอยู่ได้ง่ายแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
อันดับแรกคือคุณต้องรู้จัก ก่อไฟให้เป็นอันดับแรกเลยก่อไฟในป่านะ
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะขอยากนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะมันชื้นนะคะทุกคน
ฝนตก มันมีวิธีมันมี108วิธีพี่โบบอกไว้นะพี่โบพาลุยบอกไว้นะ โอเคเราทำตามพี่โบเนี่ยใครอยากมีความรู้นะดูพี่โบ แลมโบ้พาลุยนะผมชื่นชอบมากๆนะโอ้เป็นคลิปที่ให้ความรู้มากๆเลยนะสำหรับผมนะ โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้ธรรมชาติที่เราได้รับคือเย็นมากๆความเย็นจากธรรมชาติเนี่ยมันกระทบกับตัวนะรู้สึกว่าชื้นเลยนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเห็ดจะขึ้นหรือเปล่านะ มาดูเห็ดด้วย
เห็ดเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าที่ผมอยู่เนี่ยยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะยังไม่มีว่าจะขึ้นนะ ก็มีบางจุดเห็ดกระจายนะครับผมเห็ดโคนกระจายนะ ถ่ายกันยาวๆเพราะว่าผมกับน้องออมเนี่ยเดินทางมา ก็ใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าเราขอ เปิดคลิปก่อนนะแล้วก็เดินต่อพูดคุยพี่ FC ไปด้วยนะ ก็มีคนคอมเมนต์มาถามมาเยอะมากเลยว่า คู่นี้เหมาะสมกันนะคู่นี้เข้ากันดีน่ารักถ้าทำคลิปคู่กันจะดูทุกคลิปเลยจะจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า FC จะชอบไหมส่วนมาก FC ชอบดูผีป่ามากกว่า แบบ ชอบดูผู้หญิงป่า ชอบแบบคนคุมหน้าคุมตามากกว่าไม่ค่อยชอบแบบเปิดเผยอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
มันดูลุ้นหรือเปล่า นะ
ฮะ
โอเคพี่ ก็ ไม่รู้ว่าน้องอ๋อมพูดน้องอ๋อมหึงหรือเปล่า
อะไรไม่ได้หึงหมายถึงว่า FC น่าจะชอบแบบ
แซวๆนะแซว
ความแบบเขาเรียกว่าอะไรท้าทายความแบบ
ๆหยอกๆกันนะ พี่ FC ดูแล้วอาจจะยิ้มตามก็ได้เราแซวกันนะ
น่าค้นหาแบบดูคนป่า
ไม่มีอะไรนะค้นหาไปกว่าน้องอ๋อมแล้ว
ถ้ามาดูออกมันก็ไม่มีอะไรนะ
มีดิ
มีแต่ปัก
มีใจยี่ หยอกหยอกหยอก ไปครับทุกคน
เสียงนกเพราะมาก
เสียงนกร้องเพราะมากพี่ เป็นไงทุกคน อากาศดีมากๆแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าฝนหน้าฝนอ่ะฟ้าจะครึ้ม ฟ้าครึ้มมืดแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันไม่ใช่ปัญหา เรา มาแล้วธรรมชาติแบบไหนเราก็ต้องอยู่ให้มีความสุขอยู่ให้สนุกนะ ตอนนี้เสียงนกร้องเพราะมากแล้วก็ ป่าชื้นเย็นมากๆตอนนี้นะ มองไปทางไหนมีน้ำค้างน้องออมเนาะ แล้วก็วันนี้ที่ผมชวนน้องออมมาเนี่ยเป็นวันหยุดมาที่พอดีน้องฟรีแลนซ์อยู่แล้วนะน้องทำงานแบบฟรีแลนซ์นะ
ทุกคนอาจจะเห็นใน คลิป short ของช่องเดินทางสไตล์แอมมาบ้างแล้วแหละว่า พี่แฝดเล็กอะชอบไปนั่งเล่นด้วยที่ทำงานนะคะทุกคนเขาก็จะไปเล่นด้วยแบบ ถ่ายคลิปเสร็จ
ไม่บางทีพี่ลงไปซื้อของแวะเข้าไปหาน้องอย่างเงี้ยเข้าไปซื้อยุงซื้อยาน้องทำงานขายยานะ
บางที พี่แฝดเล็กเขา
<coughs> ร้านคลินิกนะครับผมไม่ใช่ร้านยาพวกยาพา
<laughs> พี่แฝดเล็กเขาแบบว่าไปในเมืองแล้วบางทีแบบ ไปแวะที่ทำงานออกอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่น้องอยู่ตัวอำเภอนะพี่นะ
แล้วก็ นั่งเล่น ก็ทำงานเป็น ผู้ช่วย
มึงเข้าไปแกล้งๆไปหาคอนเทนต์ไปหาแซวๆนะ
เภสัชกรนะคะแต่ว่า ออมเนี่ยเรียนจบผู้ช่วยพยาบาลนะทุกคนแต่ว่า ด้วยความที่เรา
แล้วคิดยังไงมาเดินป่าอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วอ่ะพ่อกับแม่ใช่ไหมอยากให้เรียนข้าราชการอยากให้เป็นพยาบาลออมก็เลยไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลเพื่อที่ว่า เอาพื้นฐาน
เห็นว่า อะไรอยากให้เป็นตำรวจด้วยเป็นครูด้วยไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ก็แล้วทีนี้เรียนจบผู้ช่วยพยาบาลเสร็จใช่ไหมมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าเวรบ่อยจังเหนื่อยจัง
เป็นทุกอย่างอย่างนี้ เหนื่อยเนาะไม่เป็นเวลาเลย
ผู้ช่วยนะเป็นแค่ผู้ช่วยยังไม่ทันได้เป็นพยาบาลเลย
ยังเหนื่อยขนาดนี้เลยเนาะ
แล้วทีนี้พอเรียนจบแล้วใช่ไหมทุกคนออมก็ เฮ้ยมันยังไม่จบป.ตรีเลยเรียนแค่จบแค่ผู้ช่วยเองก็เลยไปเรียนการตลาดต่อเพื่อที่ว่า
อือฮึ
จะมาทำงานของที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยขายของอะทุกคน
อืม
ที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยทำเกษตรกรด้วย
อืม
ขายของด้วย
อืม
แล้วก็ ก็มีโรงงานเล็กๆเสื้อผ้านะคะเป็นของน้องสาวพ่อ
อ่าฮะ อ่าฮะก็คือน้องสาวพ่อน้องอ่อมเนี่ยเป็นบริษัทเลก้าก็คือทำผลิตเสื้อที่ผมเคยรีวิวไปนะ
อีกทีก็ คือทำเกี่ยวกับ
ทำเสื้อสวยมากติดต่อได้นะ
เที่ทางบ้านเนี่ยคือทำเกี่ยวกับค้าขายหมดเลย
ใช่ก็เลยเรียนการตลาดใช่ไหม
เรียนการตลาดเพื่อที่จะไปแบบ ไปช่วยที่บ้านได้บ้างบริหารที่บ้านได้บ้างก็เลยเรียนจบปริญญาตรีการตลาดแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเรียนก่อนที่จะไปเรียนปริญญาตรีนะคะ
บริหารงานที่บ้านต่อ อืม
ก็มีใบจบ2ใบ
ก็มีใบจบ2ใบทุกคนคิดเอาว่าความรู้แน่นแค่ไหนนะ โอเคน้องอ๋อมเดี๋ยวเราจะแวะน้ำตกแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่แวะพักก่อนแป๊บหนึ่งเมื่อยขาแล้วอ่ะทุกคนไปแวะพักตรงน้ำตกกันไหมพี่นะแล้วทำไมน้องอ๋อมถึงมาเดินป่าเห็นคนถามเยอะเลย
แบบ
คิดยังไงมาเดินป่า
เรียน บางคนก็ถามว่าเรียนก็จบปริญญาตรีทำไมไม่ไปทำงานดี
เนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามที่แบบจี้มากๆเลยนะ
ๆก็ต้องบอกก่อนคือว่าได้รู้จักกับพี่เล็ก <laughs> เราเล่นนะทุกคน
ใช่ ก็ผม
ก็
น้องแรกๆน้องมาถามว่าเดินป่าต้องใช้อะไรบ้างไม่อยากเดินป่าชอบแบบนี้รู้สึกว่า
ชอบธรรมชาติ
วันหยุดหรือว่าวันที่แบบว่างๆก็ได้เดินป่ามันรู้สึกหิวใจน้องอยากเดินป่าก็เลยแนะนำน้องนะไม่คิดว่าน้องจะมาตั้งใจขนาดนี้ทุกคนนะก็คือตั้งใจจนได้มีช่องเปิดช่อง VFC ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็ประสบความสำเร็จไวมากๆไวกว่าผมเยอะ ผู้ติดตามครบ10,000 20,000อ่ะภายในเวลากี่เดือน
20,000นี่รู้สึก5 เดือน
5 เดือนผมทำเกือบปี <laughs> ผมทำเกือบปีนะทุกคน
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยแล้วก็ขอบคุณก่อนอื่นเลยก็คือต้องขอบคุณพี่แฝดนะเพราะว่าพี่แฝดเป็นคนพามาทำแล้วก็
อ่า อ่า
FC อ่ะ
แต่ส่วนมากมาจากความตั้งใจของน้องอ๋อมมากกว่า
คือเป็น FC ของ FC ของพี่แฝดเลย
ฝนตกแล้วเป็นไงพอยิ่งฝนตกยิ่งอากาศดีนะแต่เราจะไม่สบาย เดี๋ยว
แต่ทุกคนก็อย่าเพิ่งอันนี้นะตำหนิว่าเอ้ยทำไมไม่ไปทำงานดีๆนะตอนนี้ก็มีงานหลายเยอะหลายงานมากให้ทำ
อ่า ก็คืองานมีเยอะแยะเลยเลือกทำไม่หมดแล้วตอนนี้
<laughs> เลือกทำหมดแต่ว่าเราเลือกที่จะมาเดินป่าเสาร์อาทิตย์
ใช่ วันหยุดนะ โอเคเดี๋ยวนั่งพักนี้ก่อนน้องอ๋อม นี่นั่งนี้เรานั่งนี่มา
นั่งนี่ไหม
เราพักกันสักครู่พี่เราเดินทางกันต่อนะทุกคนนะ
เสียงน้ำมันจะดังนิดนึงนะ
น้ำตก น้ำตกดังมากแล้วก็น้ำเนี่ย แรงมากๆเลยนะ ระวังลื่นนะตรงนี้ลื่นอันตรายมากหน้าฝนเนี่ยต้องระวังเรื่องหินนะพวกเนี้ยมันลื่นมากๆนะ
หาที่นั่งก่อนไหม
เนี่ย
นั่งได้ไหมเปียกอยู่นะ
ถ้านั่งไม่ได้เราก็ยืนพักก่อน
หรือว่ามีที่ไหนไหม
<laughs> ก็
จริงๆนั่งตรงนี้ก็ได้เลย ผมนั่งได้
ก็นั่งได้ก็โอเค พี่จะเอาใบไม้มาวางไหมล่ะเดี๋ยวพี่เด็ดมาไว้มาวางให้
ใบไม้ก็เปียกเหมือนกัน
สะบัดไง
มันอาจจะชื้นนิดนึง
เนี่ยไอ้ลูกนี้กินได้น้องอ๋อมเห็นไหม ลูกนี้กินได้น้องอ๋อมนะ เนี่ยพี่ FC พี่เพิ่งรู้จักพี่ FC นะความรู้แน่นๆเลยนะเนี่ยกำลังเขียวเลยถ้ามันแดงมันกินได้นะเห็นปะ ไม่เข้าใจไหม ถ้ามันแดงมันกินได้นะพี่นะ มันเปรี้ยวๆหวานๆนะพี่ๆอร่อย ไงชิวไหม
อากาศ เย็นดี
คนสวยอยู่กับน้ำตกสวยๆเนี่ย
อันนี้คือเขาแซวเล่นๆนะคะทุกคนไม่ต้องจริงจัง เขาแซว ผีป่าคนเนี้ยเขาจริงจังเหรอผีป่า
อันนี้ทำเพื่อพี่ FC นะผมบอกนะคลิปนี้นะผมถ่ายเพื่อพี่ FC เพราะว่ามีคน เขาเรียกว่าแขวะมาเยอะมากว่าทำไมไม่ใส่กัน
แขวะ
<laughs> ไม่ถ่ายกันเยอะๆไม่ถ่ายกันบ่อยๆนะชอบดูไปยิ้มไปผมก็จัดให้นะ
ไม่ FC บอกว่าพี่แฝดชอบไปกับผีป่ามากกว่า แบบเหมือนอะไรเอะอะไรก็ผีป่า ยูทูบเบอร์แบบ ไปมีอะไรนะความสัมพันธ์กับผีป่ามากกว่ามาดู
ไม่เราผูกมิตรกับพวกสาวป่าเพราะว่าพวกเขาจะช่วยเหลือกันแล้วเราได้ในยามวิกาลนะ
ใช่ก็ให้ทุกคนเข้าใจพี่เขาด้วยนะ
คิดในแง่บวกด้วย
แต่ถ้าเป็นออมนะ ผีป่าหรือคนลับแลขอบายเพราะว่า เราก็น่าจะเข้ากันได้ยากอะแล้วทุกคนเพราะว่าเราคนละภพกันอะมันคุยกันยากค่อนข้างยากนิดนึงแต่สำหรับตัวออมเองอะก็ไม่ได้เป็นคนที่เรื่องมากแต่พูดถึงอะถ้าต้องเลือกก็ต้องเลือกอะถ้าถึงเวลาที่มันตัดสินใจต้องเลือกก็ถ้ามีสิทธิ์เลือกก็ต้องเลือกดีกว่านะทุกคน แต่ว่าถ้ามันหมดโอกาสที่จะเลือกแล้วก็ ค่อยว่ากันดีกว่า แต่เราก็ไม่ได้ดูถูก คนป่าหรือว่าดูถูกคนลับแลอะไรอย่างนี้นะ แต่ด้วยความที่แบบว่ามัน เฮ้ยทำไมเอากล้องเข้ามาใกล้หน้าจัง
เสียงน้ำดังอ่ะเดี๋ยว FC ไม่ได้ยิน
อ๋อ แล้วมัน
ลืมเอาไมค์มา ไมค์พี่ลืมเอามาเลย
ก็แต่ว่าก็ บางคนเนาะคนป่าเขาก็น่ารักนะแบบคนลับแลอ่ะบางคนเขาก็น่ารักเขาไม่ได้แบบว่ามีจิตใจที่อะไรอย่างเงี้ย เขาแค่ขาดความแบบทันโลกทันสมัยแค่นั้นเอง
ใช่
เขาน่าจะ
ได้กินเลยไหม
เขาเรียก เหมือนอะไรเน่าๆเหมือนเป็นเม็ดอะไรเน่าๆเนี่ยแหละแต่มัน
เน่าๆฉุนๆเข้ามาพี่ แรงมากกลิ่นแรงมากตีเข้ามาเลย
ไม่ใช่ ไปนั่งก่อน
มาเดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้วเดินทางกันต่อนะ
กินขนม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมกับน้องอ่อมก็เดินมา จะถึง สถานที่ที่เป็น น้ำตกที่สวยงามนะพี่นะ มา
ไปตรงไหนเนี่ย
อันนี้ สวยแน่นอน
ไม่ไปไม่ไปทางนี้
ไม่ได้มันลื่น <laughs> มันจะไม่มีที่ข้ามน้ำอันตราย
อ๋อ
ไป ก็มากับสาวสวยวันนี้พี่ๆนะก็ อย่าแอบอิจฉาผมแล้วกันนะผมมากับน้องคนนี้เกาะกระแสเขาหน่อยนะ
สองกระแส
คนนี้เขากำลังฮอตนะ
โอ๊ยโอ๊ย
สาวสวยสาวลุยนี่ถึงแล้ว
ตรงนี้เหรอ
เคยมายัง
ยัง
ยังไม่เคยมาเหรอ
เธอ
แสดงว่าผมอาจจะเป็น ผู้ชายคนแรกที่พาน้องออกมานะ
ผู้ชายคนแรก
นี่ เป็นไง
ว้าว
เป็นไง สวยไหม
สวย
ชอบไหม
สวยมาก
ระหว่างน้ำตกกับพี่ชอบไปไหนมากกว่า
น้ำตกสิ
ฮะ
น้ำตก
ว้ายเสียใจ ไม่คิดสักนิดเหรอ
ฮะ
ไม่คิดสักหน่อยเหรอ
คิดแล้ว
อ้าวโหคิดแล้วโหสวยมากคนนี้ ดีใจนะอาจจะเป็นผู้ชายคนแรกก็ได้ที่พาน้องออกมาไม่รู้ว่าฝนตกนี้คนป่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าพี่นะพวกคนป่านะ โอ้สวยมาก น้ำตกกับคนหล่อและคนสวย สวยมาก น้ำเยอะเนี่ยถ้าน้ำแรงๆน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยสวยหรอกน้ำมันเยอะก็เลยดูสวยนะ มาน้องออมเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องกันนะ ตั้งกล้องเราจะนั่งกัน
อืม
ตรงนู้นก็ได้ข้างบนนั้นก็ได้ นั่งเล่นกันนะ
ข้างบนเลยเหรอ
ฮะ
บนเลยเหรอ
ใช่
ไปยังไงอ่ะ
ฮะ
ไปยังไง
นี่แปลงนี้ข้ามนี้ไปเข้าไปนู้น ไปนี้ก็ได้นี่ก็ได้
เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องเลยก็ได้
<coughs> โอเคเดินไปก่อนเลย สวยมากพี่ๆอยู่ดิ ระวังลื่น ได้ไหม นั่นแหละนั่งได้ปะ เป็นไง ว้าวสวยมากทุกคน น้ำตกก็สวยคนก็สวยนะแอบแกล้งนะ อาจจะเสียงดังนะพี่นะอาจจะไม่เสียงเราพูดก็ขออภัยด้วยนะแต่ผมขอไปนั่งคุยน้องอ่อมนะนั่งเล่นกันนะพี่นะ ว้าว สวยมาก โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆมากับสาวสวยสวยก็บ่อย เย็นมากเลย ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตก เดี๋ยวนะ ไม่นานได้นะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหินใช่ปะ
ใช่ เราไหลไปเรื่อยนะไหลมา ไม่คนรับก็มีขนม นี่ให้น้ำต้นไม้ไหลเนี้ยไหลมาปิ้วพี่รับกัน มาให้กินขนมกันตรงนี้ เรื่อง ข้าวมาใส่ถุง มา ตรงนี้ ก็ ที่ ไม่ตอบไม่ตอบ ก็นะ ดูดิ อืม มันก็ดีนะ ตก ตก ผมไม่มานะ ไม่ต้อง เนี่ย ฝนตกเข้าร่มก่อน พี่ครับฝนตกแต่เราสองคนขอเข้าร่มก่อนเพราะว่า เราจะไม่สบายนะใช่ไหม เดี๋ยวหมวกมันก็เอาไม่อยู่หรอกหมวกมันจะเปียกเหมือนกันนะ เป็นไง อากาศดีไหม ชอบไหม
ชอบมาก
สวยเนาะ ดูดิ คนป่าไม่อยู่อุ้ย
ๆลื่นนะ
บนนั้นหลบได้นะเข้าไปนั่งหลบฝนได้นะ
อย่าดีกว่าอันตราย
ที่คนป่านะ
ฮะ
เขาไม่ออกมานะฝนตกคนป่าไม่ออกมาเลย
เขาไม่ออกมาหรอกฝนตก
ใช่เป็นที่คนป่าไง โอเคพี่ วันนี้ ก็ถือว่า ผมได้พาสาวสวยหน้ามนหน้าใส มาน้ำตกที่นี่นะตามคำเรียกร้องของ FC อย่าลืมดูนะครับผมและกดข้ามโฆษณาด้วย ให้กำลังใจเราด้วยแล้วก็ support เราโดยการไม่กดโฆษณานะ ขอบคุณมากๆที่รับชม
แต่รอบหน้าเนี่ย รอบหน้านี่จะต้องมีค่าตัวแล้วนะเพราะว่า ขอ มาเดินป่าด้วยบ่อยจริงๆ
ได้เลยก็ตาม100 ต่อวัน โอเคพี่
เราเล่นนะคะทุกคน
เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนฝนตกมากแล้วก็มือถือผมเริ่มเปียกแล้วแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมได้ดูคลิปเราแน่นอนนะคลิป EP ต่อไปนะครับผมวันนี้มาเชื่อมตกต่อไปจะพาเที่ยวห้าง
ห้างไหน
<laughs>
ห้างบนต้นไม้
ห้างบนต้นไม้นะไม่ใช่ห้างเซ็นทรัลนะ ขอปิดคลิปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
เดี๋ยวค่ะ